เสียงธรรมค้ำใจ โดยบ.ธรรมบุตร เสนอตอน กรรมดีและกรรมชั่ว จะดึงดูดเข้าหากัน อ้างอิงจากโอวาทธรรม ของพระอาจารย์วรงคต วิริยธโร หลวงตาม้า แห่งวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ คนเรานั้น เมื่อทำกรรมร่วมกันมา ทั้งกรรมดี และกรรมไม่ดี ย่อมมีเหตุปัจจัย ดึงดูดให้ต้องมาพบกัน เหมือนอย่างเช่น คนที่ขึ้นเครื่องบินลำเดียวกัน แล้วเครื่องบินตกลงมา คนตายทั้งลำ ถ้าเราศึกษาเรื่องกรรม จะรู้ว่า ทั้งหมดนั้น เคยทำกรรมร่วมกันมา หรือปาณาติบาต ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาในอดีต เมื่อมาเกิดต่างที่กัน แต่กรรมก็ดึงดูดให้ต้องมาพบกัน เดินทางบนเครื่องบินลำเดียวกัน และรับผลกรรมร่วมกัน กรรมดีก็เช่นกัน เคยทำบุญร่วมกันไว้ คนที่เคยสร้างกรรมดี ก็จะมารวมกันด้วยกระแสบุญ ดึงให้ได้มาร่วมทำบุญทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ได้รับอานิสงส์ผลบุญด้วยกันอีก ในอดีต เราทำอะไรไว้ จิตจะบันทึกสิ่งที่เราทำ ยิ่งเป็นเรื่องประทับใจ หรือทุกข์ใจ จิตจะจำได้แม่น ถึงเปลี่ยนภพชาติ แต่จิตยังบันทึกไว้อยู่ จะรู้เรื่องเหล่านี้ได้ ก็ต้องฝึก อย่างที่หลวงตาบอกว่า ฝึกไปเรื่อยๆ ให้จิตเบา ก็จะรู้เอง ทำยังไงให้หลุดพ้นได้ง่าย บันทึกบุญมากๆ บันทึกบาปน้อยๆ ทุกอย่างต้องฝึกจิต ภาวนาเยอะๆ สวดไปนานๆ ต้องมีกำลังมาก จึงจะตัดภพตัดชาติได้ ผม บ.ธรรมบุตร ขอถือโอกาสนี้ น้อมถวายบุญจากการเผยแผ่ธรรมะในครั้งนี้ ให้แก่ครูบาอาจารย์ของผม อันได้แก่ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงตามหาบัว หลวงตาม้า และท่านอื่นๆ ที่มีอุปการะคุณกับผม ที่ไม่ได้เอ่ยนามในที่นี้ ตลอดจนขอแบ่งปันบุญในครั้งนี้ ให้กับญาติธรรมทุกท่าน ที่มาร่วมรับฟังโอวาทธรรม ของครูบาอาจารย์ในครั้งนี้ ให้ได้รับกุศลผลบุญ ไปด้วยกันด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ